สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ศูนย์เรียนรู้กลุ่มภารกิจพัฒนาคุณภาพองค์กรและความเป็นเลิศของโรงพยาบาลสวน Saranrom จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้ชั่วโมงเรียนรู้หรรษาของเราในช่วงเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงค่ะ อยู่ในหมวดเกี่ยวกับสุขภาพอีกแล้ว หัวข้อของเราก็คือการสุมยาบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกค่ะ ซึ่งผู้ที่มาแบ่งปันความรู้ในวันนี้นะคะ เธอเป็นแพทย์แผนไทยอยู่ที่กลุ่มงานเวชกรรมฟื้นฟูและแพทย์ทางเลือกของโรงพยาบาลสวน Saranrom นะคะ ขอทุกท่านต้อนรับนางสาวอาซียะยีหมัดค่ะ มอบเวลานี้ให้กับน้องเลยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอาเซียยิมัดนะคะ เป็นแพทย์แผนไทยนะคะ จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการสุมยาด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยนะคะ ค่ะ ซึ่งการสุมยาเนี่ยเป็นหนึ่งในวิธีการทางการแพทย์แผนไทยนะคะ จะใช้สมุนไพรสดที่จะมีกลิ่นน้ำมันหอมระเหยของสมุนไพรค่ะเมื่อคนไข้เนี่ยดมกลิ่นก็จะช่วยบรรเทาอาการไอจามคัดค่ะ แล้วก็ช่วยละลายเสมหะด้วยค่ะ จะช่วยผ่อนคลายความเครียดแล้วก็ทำให้นอนหลับสบายได้ยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งการสุมยาเนี่ยนะคะจะเป็นการรักษาโดยการสูดไอน้ำจากสมุนไพรโดยการต้มความร้อนชื้นจากไอน้ำค่ะ เป็นตัวพาน้ำมันน้ำมันหอมระเหยค่ะ ของสมุนไพรเนี่ยเราจะดูด เอ่อใช้กลิ่นเนี่ยค่ะในการดูกลิ่นแล้วก็สมุนไพรเนี่ยมีฤทธิ์ในการช่วยขยายหลอดลมทำให้ทางเดินหายใจของเราเนี่ยโล่งขึ้นค่ะ สมุนไพรที่ใช้นะคะก็จะเป็นตะไคร้หอมแดงขิงค่ะใบมะกรูดผิวมะกรูดใบกะเพราเป็นต้นค่ะซึ่งสมุนไพรที่กล่าวไปข้างต้นเนี่ยก็จะมีน้ำมันหอมระเหยของตัวของสมุนไพรเองด้วยค่ะ ซึ่งตะไคร้นะคะจะช่วยบรรเทาอาการหวัดปวดศีรษะได้ค่ะส่วนหอมแดงเนี่ยจะช่วยขับเสมหะค่ะแก้หวัดคัดจมูก ในเรื่องของผิวหรือใบมะกรูดเนี่ยจะช่วยขับเสมหะล้างเสมหะในลำคอค่ะแล้วก็ในเรื่องของใบของมะกรูดเนี่ยจะช่วยแก้ไอค่ะ ส่วนใบกะเพรานะคะจะเป็นแก้ไข้ได้ด้วยแล้วก็ขับเสมหะได้ด้วยค่ะ ซึ่งสมุนไพรที่กล่าวมาข้างต้นนะคะจะเป็นสมุนไพรที่หาได้ง่ายตามครัวเรือนหรือว่าในบ้านของเรานั่นเองนะคะ ค่ะขิงก็จะเป็นขับ เอ่อขับเสมหะได้ด้วยแล้วก็เราจะใช้ในการสุมยาเนี่ยค่ะเราจะใช้การบูนถ้าที่บ้านใครมีเนี่ยก็จะใช้การบูนหรือไม่ใช้ก็ได้แต่ถ้าใช้การบูนเนี่ยจะช่วยบำรุงหัวใจแล้วก็ขับเสมหะและหลอดลมค่ะ มันจะทำให้สดชื่นมากยิ่งขึ้น ซึ่งขั้นตอนการทำนะคะเราจะเตรียมอุปกรณ์ที่ต้องใช้ค่ะจะมีอุปกรณ์ก็จะมีผ้าเช็ดตัวภาชนะที่ใส่ก็จะเป็นสามารถทนความร้อนเป็นสเตนเลสอะค่ะเป็นกะละมัง แล้วก็นำสมุนไพรที่กล่าวมาข้างต้นนะคะมาทุบหรือว่าหั่นพอแหลกใส่ขนาดกำมืออย่างละกำมือค่ะแล้วก็ถ้าจะมีเอ่อมีการบูนนะคะแนะนำให้ใส่แค่หนึ่งหยิบมือเท่านั้นค่ะใส่ลงไปนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเอ่อต้มน้ำร้อนให้เดือดแล้วก็เทลงไปในภาชนะที่มีสมุนไพรที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้อะค่ะ แล้วก็เอ่อพอ มีเอ่อควันหรือว่าระเหยเราตั้งไว้สักพักไม่ให้ร้อนเกินไปนะคะ มันจะมีเอ่อไอน้ำขึ้นมาหลังจากนั้นเราก็เอาผ้าขนหนูเนี่ยค่ะ เราเนี่ยเอาหน้าอังไปกับกะละมังอะค่ะ แล้วก็เอาผ้าขนหนูเนี่ยครอบอีกทีนึงอะค่ะ เพื่อให้เราเนี่ยได้สูดดมกลิ่นของสมุนไพรค่ะ ซึ่งข้อควรระวังในการสุมยานะคะ ก็จะไม่ให้สุมยาใกล้เกินไปค่ะ หากมีอาการแน่นอึดอัดนะคะ ควรหยุดสุมยา แล้วก็ระวังในผู้ที่แพ้สมุนไพร ในเรื่องของการสุมยาค่ะ ไม่ใช้อุปกรณ์และสมุนไพรสุมยาร่วมกับผู้อื่นนะคะ ซึ่งมันเป็นเกี่ยวกับทางเดินหายใจอาจจะมีอาการติดหวัดจากผู้อื่นได้ ค่ะก็จะมีงานวิจัยนะคะ ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับว่าการทดลองว่าการสุมยาค่ะได้ผลจริงในการบรรเทาอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลจามเกี่ยวกับเอ่อของกลุ่มงานบริการด้านปฐมภูมิและองค์รวมของโรงพยาบาลศรีนครนะคะเขาจะมีการเอ่อรับบริการผู้ป่วยในการทดลอง สี่สิบห้า คนด้วยกัน โดยมีกลุ่มอาการเนี่ยอาการด้วยกันจะมีคันจมูกน้ำมูกไหลจามแล้วก็คัดจมูกค่ะซึ่งในสี่อาการนี้จะทำการทดลองสามครั้งด้วยกันค่ะ แต่ละคนเนี่ยก็คือทำการทดลองสามครั้งโดยจะเก็บก่อนการรักษาค่ะ ก็จะมีการบันทึกข้อมูลว่าแต่ละคนเนี่ยมีอาการอะไรบ้าง การบรรเทาอาการหวัดนะคะ ค่ะการทดลองค่ะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าก่อนการรักษา ครั้งแรกอะค่ะ จากมีอาการคันจมูก สามสิบเอ็ด สี่สิบห้า คนนะคะ ก็ลงไปเหลือ ยี่สิบเอ็ด คนค่ะแล้วก็พอครั้งที่สองเนี่ยอาการเนี่ยคนที่ยังเป็นอยู่ก็หลงเหลืออยู่แค่หกคนเท่านั้นค่ะ ส่วนครั้งที่สามนะคะ อาการคันจมูกเนี่ยหลงเหลืออยู่แค่สองคนค่ะ ซึ่งเห็นได้ชัดว่าการ สุมยาสามครั้งอะค่ะ จะช่วยบรรเทาอาการคัดจมูกน้ำมูกไหล แล้วก็คิดเป็นในความสำเร็จนะคะ เก้าสิบเจ็ดจุดสอง จุดยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในการบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล ค่ะ ซึ่งวิจัยข้างต้นนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าการสุมยาค่ะ จะมีประสิทธิภาพในการบรรเทาอาการหวัดของเราได้ค่ะ ซึ่งถ้าหากใครที่มีอาการเหล่านี้นะคะ ก็สามารถนำการสุมยาค่ะ ขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยาก แล้วก็สมุนไพรเนี่ยสามารถครัวเรือนค่ะนำมาทำหรือว่าลองการสุมยากันได้ค่ะ ค่ะ หากมีใครสงสัยหรือว่าจะสอบถาม สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ
ก็คือตอนนี้นำเสนอเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
เราก็พูดถึงเรื่องของ สมุนไพรเนาะที่เอามาใช้ในการที่เราจะสุม สุมเพื่อจะบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกก็จะมีอะไรบ้างคะตะไคร้หอมแดง
ใช่
ผิวมะกรูด เอา
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดแล้ว
ขิงข่า
ขิงข่า
ได้ ค่ะ
แล้วก็การบูนต้องเอาเอาเฉพาะตัวใดตัวหนึ่งหรือว่าต้องเอาทุกตัวเลยอะคะ
ใช่ ก็คือเอ่อแนะนำให้สมมติว่าเรามันจะเป็นที่เสนอเนี่ยค่ะจะเป็นสมุนไพรที่หาได้ครัวเรือนถ้าเรามีแค่สามอย่างก็ใช้สามอย่างก็ได้ค่ะไม่จำเป็นต้องหมดทั้งห้าหกอย่างที่กล่าวมาแต่ว่าถ้าหนึ่งอย่างเนี่ยมันก็จะน้อยเกินไปเหมือนกับว่าถ้าสมมติมีหอมแดงก็ช่วยได้เพราะหอมแดงเนี่ยช่วยโดยตรงเกี่ยวกับอาการหวัดได้เลยแต่ถ้ามีผิวมะกรูดมันจะมีน้ำมันจะช่วยเรื่องของการผ่อนคลายอะไรมันจะช่วยมาเสริมได้อะค่ะเน้นสามอย่างขึ้นไปก็ได้ค่ะก็คือเน้นเท่าที่ในครัวเรามีอะค่ะ
อ๋อคือ
ที่ว่าถ้าเรามีอาการแล้วก็หาได้ง่ายใช่มันเป็นสเออจะยกตัวอย่างสมุนไพรที่เราหาได้ในครัวเรือนของบ้านเราเลยอะค่ะ
คือพยายามอย่างน้อยสักสามอย่าง ใช่ไหมคะกะเพรา
ใช่
แล้วแล้วทุกอันต้องมีแบบมีตัวใดเป็นตัวหนึ่งเป็นตัวยืนไหมคะเช่นต้องมีการบูนทุกครั้งไหมหรือว่า อะไรก็ได้ไม่ต้องต้องการบูน
ไม่ ถ้าจะได้ ถ้าอยากให้มีเลยก็ก็หอมหัวหอมค่ะ ใช่
ที่อยากให้มีแน่ๆคือควรจะมีหอมแดง ไอหัวหอมหอมหอมแดง
หรือว่าขับเสมหะก็ผิวมะกรูดแต่ถ้าเราไม่มีผิวมะกรูดเราก็ใช้มะนาวแทนได้ค่ะ
คือแต่ละตัวมันมีเฉพาะ
คือเรา มันหอมมากเลยใช่
ของมันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีรสน้ำมูกนี่ตัวไหนอะคะ
ถ้าการลดน้ำมูกอะค่ะจะเป็นเอ่อผิวมะกรูดก็ช่วยได้ค่ะมันจะขับเสมหะมันจะทำให้อ่าการไหลเวียนของเสมหะของเราเนี่ยที่ค้างท่อในทางเดินหายใจอะค่ะมันจะช่วยเอ่อขับออกมาหมดนะคะ
พี่ป๋องพี่ป๋อถามนิดนึงพอดีเมื่อกี้ฟังกันค่ะมันเป็นแบบของสดเลยใช่ไหมคะไม่ต้องเอาตะไคร้ไปตากแดดไม่ต้องเอาหอมแดงไปตากแดดก็คือเอาของสดๆแบบเนี้ยแล้วก็ต้มน้ำแล้วก็เทลงไปเลยอะค่ะ
อืม ได้ค่ะแนะนำให้เป็นของสดค่ะถ้าสมุนไพรถามสมุนไพรแห้งถามว่าได้ไหมมันก็ได้ค่ะแต่ว่าฤทธิ์ของมันจะน้อยลงเพราะการทำแห้งอะค่ะมันจะผ่านการตากแดดอะค่ะฤทธิ์ของน้ำมันหอมระเหยมันก็จะลดน้อยลงถ้าสดอะมันจะมันจะมีน้ำมันหอมระเหยเยอะกว่าค่ะ
เราทุบมันพอแหลกเนาะขนาดกำมือ
ใช่ค่ะทุกคนเลย
แล้วก็ไปใส่ในภาชนะแล้วก็ต้มน้ำร้อนที่มันเดือดเทลงไปพอมันมีไอแล้วก็หน้าเราไปคว่ำลงแล้วก็เอาผ้าคลุมอีกทีนึง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ผ้าคลุมอีกทีหนึ่งเพื่อจะให้เอ่อน้ำมันเอ่อระเหยไอระเหยของมันนะคะเราจะได้สูดสูดได้เข้าไปง่ายขึ้นก็คือคุมให้หมดเลยให้คุมศีรษะเลยอะค่ะ
นานกี่นาทีนะคะ
ใช้เวลาประมาณห้าถึงสิบนาทีค่ะ หรือ
ห้าถึง
หรือว่าจนกว่าน้ำเอ่อมันจะรู้สึกว่าน้ำไอมันนะคะไม่มีกลิ่นแล้วก็ได้ค่ะ ประมาณสิบห้านาทีไม่เกินนั้นห้าถึงสิบนาทีก็คือพอเหมาะค่ะทำเช้าเย็นก็ได้มีอาการก็คือจะช่วยได้ดีขึ้นแต่ว่าแนะนำว่าให้ใช้วันต่อวันเหมือนถ้าสมุนไพรแต่ถ้าเราแช่เย็นอะกลับมาใช้ซ้ำได้แต่ไม่แนะนำเหมือนใช้วันต่อวันเหมือนถ้าเช้าใช้ตอนต่อมาตอนเย็นก็ได้ค่ะแล้วก็อีกวันหนึ่งก็เอาสมุนไพรใหม่มา แล้วก็ไม่แนะนำให้ใช้ร่วมกับผู้อื่นด้วยเพราะว่าการหวัดเนี่ยค่ะมันจะติดต่อกันได้ค่ะ
อืม เด็กได้ใช่ไหมคะเด็กตั้งแต่อายุเท่าไหร่เอ่ย
ถ้าเด็กเอ่ออันเนี้ยค่ะเด็กได้ค่ะแนะนำเหมือนถ้าเรื่องเกี่ยวหัวหอมอะค่ะเขาใช้ตั้งแต่เหมือนมันจะมีนวัตกรรมหัวหอมแปะอะไรก็คือเขาใช้ได้ตั้งแต่เด็กเด็กเล็กๆเลยอะค่ะแต่เนี่ยเกี่ยวกับการสูดดมเนี่ยเนี่ยเพราะว่าถ้าเด็กเจ็ดปีขึ้นไปก็ได้ค่ะเพราะระวังเกี่ยวกับความร้อนอะไรด้วย
ผู้สูงอายุก็ได้ใช่ไหมคะ
ผู้สูงอายุได้ค่ะ แต่ว่าระวังเกี่ยวกับเอ่อความดันโลหิตสูงถ้ามีอาการวิงเวียนนะคะความร้อนมันจะทำให้เราเนี่ยอาจจะผู้สูงอายุก็ต้องระวังเกี่ยวกับต้องถามบ่อยๆว่ามันเวียนศีรษะไหมถ้าสมมติว่ามีอาการวิงเวียนศีรษะค่ะก็จะไม่แนะนำเพราะว่า
โอเค
ความบางทีความร้อนอาจทำให้ยิ่งวิงเวียนศีรษะมากยิ่งขึ้น
ค่ะเอาละค่ะสมาชิกที่ฟังอยู่นะคะคำถามของแปลหมดแล้วเผื่อคนอื่นมีสิ่งที่สงสัยก็สามารถใช้เวลานี้สอบถามน้องวิทยากรได้เลยนะคะเชิญค่ะ มีไหมเอ่ย ไหมคะ
แล้วถ้าเป็นไข้ที่ทำได้ไหมคะ
เป็นอะไรนะคะ
นะคะ เป็นไข้อะค่ะไม่สบาย เอ่อถ้าคนที่เป็นไข้อะค่ะก็คือไม่แนะนำค่ะถ้ามีอาการไข้อยู่ด้วยความเอ่อสมุนไพรเนี่ยค่ะเหมือนเราใช้ความร้อนอังเอาไว้อะค่ะไม่แนะนำอะค่ะต้องเอ่อมีอาการแค่อาการบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกเหมือนหลังจากไข้ไปแล้วอะได้ค่ะแต่ถ้ามีอาการไข้ตัวร้อนสูงเนี่ยไม่แนะนำให้ไม่ทะเอ่อในการทำสุมยาค่ะ
อืมเพราะมันมีไข้แล้วมันมาโดนความร้อนเข้าไปอีก
ใช่ใช่ค่ะอาจจะทำให้รู้สึกเพลียได้ค่ะ
โอเคเออดีนะคะขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับคำถามเนาะ มีอีกไหมคะก็เป็นวิธีการที่ หลีกเลี่ยงการใช้ยาเนาะเราสามารถเอา
ใช่
อุปกรณ์ที่อยู่ในครัว ที่เรามีอยู่แล้วนะคะสองสามอย่าง นะคะมีพี่จุ๋มบอกว่าช่วงโควิดระบาดแรกๆเขาจะเอากระชายมาลมควันได้ผลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะกระชายก็ช่วยได้ค่ะมันจะมีน้ำมันหอมระเหยแล้วก็มันจะเรื่องของการขับลมอะไรได้ด้วยค่ะถ้าเรามีกระชายเราก็ใส่ไปได้ก็คือนี่เป็นตัวอย่างของสมุนไพรที่ยกมาว่าหาได้ง่ายในครัวเรือนค่ะ ขิงข่าอะไรก็ใช้ได้ค่ะ
แต่กระ แต่กระชายมันไม่ได้ช่วยเรื่องหวัดใช่ไหมคะ มันขับ
กระชายเนี่ยมันจะขับใช่มันมันจะเหมือนกับมันเป็นตัวเสริมเหมือนเรามีสมุนไพรหลายตัวค่ะมันจะ
อ๋อ
ช่วยเสริมฤทธิ์กันบางตัวก็จะขับเสมหะบางตัวก็ขับลมมันจะช่วยไปในมันเสริมกันแล้วก็มันทำให้ฤทธิ์ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แต่ละตัวก็คือตัวมีตัวเอกแต่ละอย่างสรรพคุณไม่เหมือนกันนะคะ
ขอบคุณ
ใช่แต่ว่ามันก็ช่วยขับลม
นะคะก็เป็นวิธีการอีกแบบหนึ่งเนาะเพราะมีหลายคนชอบแบบปฏิเสธการใช้ยา ก็รักษาจริงๆถ้าเป็นหวัดมันก็เป็นเชื้อไวรัสที่รักษาตามอาการอยู่แล้วนะคะแต่บางทีถ้าเรามีสมุนไพรมันก็จะช่วยทำให้ความทุกข์ทรมานของเรามันลดลงก็ได้เนาะ เคยแบบ ไม่กินยาแต่มันก็โหจามตลอดหรือว่าน้ำมูกไหลตลอดเราก็ไปเอาของที่อยู่บ้านมาทุบๆๆๆแล้วเอาน้ำร้อน แล้วก็สุ่มไปก็อาจจะใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่อย่าไปแบ่งปันกันนะใครสุ่มสุ่มใครสุ่มมันนะคะ มีคำถามอะไรอีกไหมคะ วันนี้มีสมาชิกเข้ามาร่วมเรียนรู้อย่าง มากมายเลยนะคะมีไหมคะ
ค่ะต้องทำงานติดต่อ กันนานเท่าไหร่
ค่ะเอ่ออันเนี้ยเหมือนตามงานวิจัยอะค่ะเขาทำสามครั้งอาการก็ลดลงเยอะเลยถ้าสมมติว่าอาการเรายังไม่ดีขึ้นเราก็ทำต่อได้ค่ะ
สามครั้งติดต่อกันอาจจะเป็นเช้าเย็นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเช้าเย็นตามวิจัย
เช้าเช้าเที่ยงเย็นได้ไหมเยอะไปไหมเช้าเที่ยงเย็นเยอะไปไหม
สามครั้ง ยังไม่แนะนำค่ะเป็นเอ่ออากาศที่ร้อนด้วยอะไรด้วยค่ะถ้าเช้ากับเย็นเนี่ยเป็นอากาศที่ไม่ได้ร้อนมากก็เลยแนะนำให้เช้ากับเย็นค่ะถ้าเที่ยงเนี่ยจะเป็นอากาศร้อนด้วยกลัวว่าจะมีอาการวิงเวียนศีรษะค่ะ
ก็คือถ้าทำสามครั้งติดต่อกันแล้วอาการไม่ดีขึ้นเริ่มมีแบบเสมหะเป็นสีเขียวเริ่มมีโค้งมีไข้อะไรอย่างนี้ก็ต้องจบไปก่อนใช่ไหมคะ
แนะนำให้ไปหา
ไป
ใช่ค่ะถ้าสมมติว่าทำแล้วไม่ดีขึ้นสามครั้งก็แนะนำให้ไปหาหมอเพื่อตรวจเพิ่มเติมค่ะ
ไปหา มันเป็นอะไรที่มากกว่าการติดเป็นหวัดธรรมดานะคะอันนี้ก็เป็นการดูแลเบื้องต้นนะคะ
ใช่
มีท่านใดอยากจะซักถามเพิ่มเติมอีกไหมคะ ถ้าไม่มีนะคะในนามของศูนย์เรียนรู้นะคะต้องขอขอบคุณคนแรกเลยนะคะก็คือว่าที่ร้อยเอกวิษณุครึ่งทิศนะคะซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่ม เวชกรรมฟื้นฟูและแพทย์ทางเลือกนะคะแล้วก็ขอขอบคุณน้องออนกัญญาประกรณ์เสรีนะคะที่เป็นผู้ประสานงานให้แล้วสุดท้ายก็ขอขอบคุณนะคะน้อง อาซียะดีมัดนะคะแพทย์แผนไทยของโรงพยาบาลสวน Saranrom นะคะวันนี้ที่ได้มาแบ่งปันวิธีการดีๆที่เราจะไปช่วยดูแลตัวเองด้วยสมุนไพรที่มีอยู่ในบ้านของเรานะคะขอบคุณสมาชิกที่เข้ามาร่วมเรียนรู้ด้วยกันอย่างมากมายในวันนี้นะคะก็หวังว่าจะได้ความรู้ดีๆเอาไปปรับใช้เวลาที่เราเจอกับปัญหานะคะแล้วก็กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ใหม่ค่ะในชั่วโมงเรียนรู้หรรษาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงทุกวันราชการและเข้าไปดูคลิปย้อนหลังของเราได้นะคะที่ YouTube ช่อง Saranrom Learning Channel ค่ะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ